สวัสดีครับผมช่างแทน T.O.D ครับวันนี้จะพามาดูคันนี้ครับเป็น All New Isuzu นะครับผมเป็นเครื่องยูโรสามครับผมคันนี้ มาทำการติดตั้งเป็นท่อหน้าเพลา ใส่ท่อหน้าเพลาไปครับแต่ว่า ลูกค้าอาจจะเบื่อ เสียงอาจจะลั่นนะครับ ลูกค้าจัดเป็น ท่อ ออกท้าย ปลายงานดิบอย่างนี้ โอ้แบบ เรียบมามาเรียบแต่เป็นตัวเขานะครับผม เสียง ตัวนี้จะคล้ายคล้ายปลายไดนะครับแต่ปลายไดจะเป็นไดสีครับตัวนี้ไม่ได้ไดสีนะครับ นี่คือฟังก์ชันของท่อร้าน T.O.D นะครับผมคือว่า ถอดเสียบได้เลย นะครับจะดูให้ตรงท่อนนี้นี่ถ้าใส่หน้าเพลาถ้าใส่ตรงนี้ นะครับ รถไปใกล้ๆเลยนะครับผมถอดท่อนนี้ออกเลยจะเป็นสปริงเกลียวอยู่นะครับถอดออกปุ๊บดึงท่อนหน้าเพลาออกตุ้มนะครับเอาท่อนนี้สวมเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงกันนี้ว่าเสียงปลายงานดิบจะเป็นยังไงนะครับผมผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึง โอเคนะครับเสียงประมาณนี้อย่างนี้เสียงจะดังออกมาท้ายรถนะครับไม่ไม่เหมือนหน้าเพลาหน้าเพลาจะดังขึ้นไปใน คอนโซลรถในห้องเครื่องรถนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับท่อออกท้ายปลายงานดิบนะครับ ราคาติดตั้งหน้าร้านอยู่ที่เฉพาะปลายครับ เฉพาะปลายอยู่ที่ สองพัน หกร้อย บาทนะครับผมฝากด้วยฝากด้วยครับกับร้าน T.O.D ระยองสาขาใหญ่ครับแยกเดินสำลีระยองครับสาขาที่สองครับแยกโป่งแดงครับและสาขาที่สามครับบ้านฉางนะครับผมฝากด้วยครับกับร้าน T.O.D บายของแต่งวัยรุ่น